มนุษย์ไม่เห็นเขา
อืม
แต่เขาเห็นมนุษย์เพื่อให้ผีประเภทนี้ก็คือกายละเอียดประเภทนี้เนี่ย เขา นึกถึงบุญออกจะตายตรงไหน
ตัวเองตายตรงไหนก็จะไปตรงนั้น
ไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ประเภทโค้งร้อยศพอะไรแบบนี้เขาจะกลับไปตรงนั้นแหละไปดีหรือไปไม่ดีเนี่ยก็แล้วแต่ กรรมของตัวเองแล้วปู่ย่าตายายบางครั้ง ก็มาปรากฏให้เห็น
อืม
อยู่ที่บ้านปรากฏว่าวันดีคืนดีหลานขายบ้าน ไปซื้อบ้านใหม่ปู่เป็นผีบ้านผีเรือนจะตามหลานไปได้ไหมผีมาปรากฏตัวให้เห็นเมื่อไหร่แสดงว่าผีอยากได้บุญ
อยากได้บุญครับ
กระสือกับกระหังไม่ได้เป็นอย่างที่ในหนังอีกประเภทหนึ่งก็คือผีปอบ
ยังถือว่าจัดเป็นภูตอยู่ไหมครับ
ด้วยวิบากกรรมนั้น
อืม
ก็ทำให้ไปเกิดเป็นประเภทพวกนี้ เป็นภูต ผี
ผี
ปีศาจ
ปีศาจ
ก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ววันพระหัวข้อในวันนี้เนี่ยดูจากทางทีวีเนี่ยเขาจะต้องขึ้น พาดหัวไว้ว่าโปรดใช้ วิจารณญาณในการชมใช่ไหมเพราะวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง
ครับ ผี
ผีมีจริงหรือไม่
มีจริงหรือไม่
บางคนก็เคยประสบเรื่องเหล่านี้มาแต่คนที่ไม่เคยเจอก็อาจจะไม่เชื่อ วันนี้ก็เลยมาหาคำตอบกันว่าผี มีจริงไหม ก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ต้อง มาให้คำจำกัดความก่อนว่าผีคืออะไรผีก็คือ กายละเอียดทั้งหลายแหล่ ผีก็เลยมีความหมายที่กว้างมาก เพราะว่า รวมได้หมดเลย
อืม
พวกที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว
ก็คืออดีตมนุษย์นะครับ
ชัดเจนมากคืออดีตมนุษย์นั่นเองแล้วก็ละโลกไปแล้วเมื่อละโลกไปแล้วก็ ไม่มีกายหยาบ มีแต่กายละเอียด ก็จะไปอยู่โลกหนึ่งว่างั้นเถอะอีกภพภูมิหนึ่งแต่อาจจะซ้อนทับกับ
กับโลกมนุษย์ปัจจุบันของเรานะ
ของเรา นะก็อาจจะทำให้เกิดการ มีการสื่อสารกันได้ ทีนี้พวกเราเองก็กลัวเพราะเป็นสิ่งที่ ลี้ลับแล้วก็ มองไม่เห็นไม่ได้เจอกันได้บ่อยๆ ผีก็เลยน่ากลัว แล้วก็ผีที่มาตามภาพยนตร์เนี่ย ก็มักจะเป็น ผี ผมยาวๆนะ
ดูน่ากลัวน่ากลัวนะ
น่ากลัวน่ากลัว
ดูแบบมีแบบความแค้นมีอาฆาตอะไรอีกกันด้วย
เออมีอาฆาตบีบคอคนตายอะไรแบบนี้นะซึ่ง
ครับ
เรามาดูกันว่าผีมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะมีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์อย่างนั้นจริงหรือเปล่านั่นอ่าอย่างที่บอกไปแล้วผีเนี่ยมีความหมายกว้างมากเพราะรวมถึงกายละเอียดในระดับพื้นมนุษย์หลายๆอย่าง ก็คือคนที่ตายไปแล้วนะไปเกิดเป็นเป็นเทวดาชั้นต่ำก็มี
อืม
เป็นยักษ์ก็มีนะวิทยาธรก็มี เดี๋ยวเรามาศึกษากันว่าผี คืออะไร ผีแบ่งออกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง ก็คือ อดีตมนุษย์ ที่เพิ่งตายไป ใจไม่หมองไม่ใส หรือจะเป็นประเภทถูกรถชนตาย ประเภท นอนหลับอยู่บนรถทัวร์
อืม
รถคว่ำ ตายอะไรแบบเนี้ย คือไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้
บางทีก็บางคนก็ตายตายเสร็จปุ๊บ ยัง ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองตายแล้ว
โอ้มีอย่างนี้ด้วย
มี
ครับ
กายละเอียดหลุดจากร่างก็
อืม
จะใช้คำว่าวิญญาณก็ได้วิญญาณหลุดจากร่าง ทิ้งร่างกายไว้กับรถทัวร์นะตัวเองก็หลุดออกมาเสร็จแล้วก็พยายามไปคุยกับกับคนอื่นเขานึกนึกถึงใครไปหาคนนั้น
อืม
แล้วพยายามไปคุยกับเขา เขาคุยด้วยไหม
โอเค ก็คงไม่ได้สื่อสารก็คงไม่น่าจะได้นะ
เขาเขาเขาคุยไม่ได้เพราะอยู่คนละภพภูมิเพราะว่ามนุษย์ไม่เห็นเขา
อืม
แต่เขาเห็นมนุษย์พยายามสื่อสารกลับไปหาพ่อแม่มั่งอะไรมั่งก็มีนะ ซึ่งก็สื่อสารไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็ไปสักพักหนึ่งตัวเองก็จะเริ่มรู้แล้วว่า ตัวเองตายแล้ว
<laughs> เราไม่ใช่มนุษย์แล้ว
อืม ก็แต่ก็อาจจะ หลายวันอยู่เหมือนกัน
กว่าจะรู้
นะเพราะฉะนั้น ประเภทที่หนึ่งนี่ก็คือละโลกไปแล้วใจเนี่ยไม่หมองไม่ใส เพราะว่าถ้าใจใสก็ไป
ก็ไปสวรรค์แล้ว
สุคติ
อ่า
นะไปสวรรค์
ครับ
แต่ถ้าใจหมอง
ก็คงลงทุกขติลงอบายไปแล้วครับ
ลงอบาย นะฮะลงอบายไปเลยแต่อันนี้ก็คือ
ไม่ใสไม่หมองกึ่งกึ่ง
กึ่ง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 ก็เลยยังไม่ไป วนเวียนอยู่ก็คิดถึงใครไปหาคนนั้น
อืม
จนกระทั่ง ก็รอ รอนี่ก็เป็นประเพณีที่ต้องทำบุญให้คนตาย ในช่วงแรกๆหรือประมาณเจ็ดวันนั้นนะ
อืม ทำบุญเจ็ดวัน
ต้องทำบุญเพื่อให้ผีประเภทนี้ก็คือการละเอียดประเภทนี้เนี่ย เขา นึกถึงบุญออก
โอกาสได้รับบุญก็ช่วงนี้แหละตายใหม่ๆอืม
ก็ช่วงนี้เลย ถ้าเราไปจัดงานสวดพระอภิธรรมให้เขาเสร็จแล้วมีการถวายไทยธรรมถวายทาน
ทั้งเราทั้งหมู่ญาติก็ช่วยกันอุทิศบุญ
หมู่ญาติได้บุญเสร็จอุทิศให้ แม้กระทั่งวันที่เผาศพ ก็ยังเชิญชวนให้ทำจิตให้นิ่งอุทิศให้ผู้ตาย ถ้าผู้ตายเขาเรียกว่าทำเป็นนึกถึงบุญนี้ได้ก็จะ รับบุญนี้ไปแต่นี้ไปก็อาจจะไปดี
อืม
นะเพราะเป็นช่วงที่รับบุญอยู่
วันนี้ก็เรียกศึกชิงภพเลยนะครับเนี่ย
ทีนี้เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องระวังว่าเราอาจจะ จากโลกนี้ไปในช่วงที่ เช่นเกิดอุบัติเหตุซึ่งถ้าเราเข้าใจซะแล้วเนี่ยให้มาระลึกถึงบุญแล้วก็เตรียมที่จะรับบุญที่หมู่ญาติที่จะได้อุทิศไปให้
ครับ
นะแล้วก็จะไปดี เป็นเป็นการชิงกันช่วงนี้ แต่ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ย นึกอะไรไม่ออกเลยเนี่ยนะ วันที่เจ็ด จะกลับไปที่เดิม จะตายตรงไหน
ตัวเองตายตรงไหนก็จะไปตรงนั้น
ไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นประเภทโค้งร้อยศพอะไรแบบนี้
<laughs>
ก็ว่าจะมีวิญญาณเยอะก็จริงเพราะว่าวิญญาณที่เขาตายเนี่ยเขาจะกลับไปตรงนั้นแหละ
อืม
นะหรือไม่ก็ตามโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาลนี่เขาว่าผีเยอะเพราะว่าเขาจะกลับไปตรงนั้น แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากยมโลก มาพาไป
อืม
มาพาไปไปก็ไปเข้าสู่กระบวนการ
วินิจฉัย
ซักถามวินิจฉัยนะฮะแต่จริงๆยมบาลเนี่ยไม่ได้โหดนะ
กรรมดีกรรมชั่ว
ถ้าศึกษาแล้วยมบาลเนี่ย
อืม ก็เหมือนเป็น
พญายมราช ก็จะช่วย
เหมือนเป็นทำหน้าที่ผู้พิพากษาอย่างนี้เหมือนโลกมนุษย์ไหม
ก็จริงๆก็ไม่ไม่ใช่เป็นผู้พิพากษาแต่เป็นผู้ที่จะมาสอบถาม
มาสอบถาม
และจริงๆยมพญายมราชจะช่วยด้วยซ้ำ ว่า
อืม
เคยไปทำความดีนี้มาไหม นึกให้ดี
อ๋อ
ช่วยพยายามช่วย
พยายาม ให้เรานึกถึงบุญอืม
อ่าแต่ทีนี้ถ้าคนไม่เคยทำความดีเลยสมมตินะ ใส่บาตรก็ไม่เคยใส่นานๆใส่ทีจำไม่ได้
โอ้ยนึกจะ ก็คงนึกถึงบุญอะไรไม่ได้อืม
นึกอะไรไม่ออกอันนี้ยุ่งเหมือนกันไม่มีการเตรียมตัว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าช่วงแรกๆที่ตายแล้วยังไม่ได้บุญมากพอเนี่ยเมื่อหลุดไปถึงยมโลก พญายมราชยังจะช่วยอีก
อืม
แต่ถ้าตรงนั้นนึกไม่ออกอีกเหมือนกันอันนี้ยุ่งละ มันจะถามว่า เอ่อเคยทำความดีอะไรมาบ้างเสร็จแล้วด้วยกรรมดีกรรมชั่วตรงนั้นแหละจะเป็นตัวที่จะส่งไป จะไปดีหรือไปไม่ดีเนี่ยก็แล้วแต่ กรรมของตัวเองแล้วอันนี้ก็คือ ประเภทที่หนึ่ง ส่วนประเภทที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าสัมภเวสี สัมภเวสีนี่อีกแบบหนึ่ง
อืม
ไอ้ประเภทแรกนั้น เขาเรียกว่าใจไม่หมองไม่ใสก็ยังวนกันอยู่บนพื้นโลก
เพิ่งตาย วนเวียนอยู่ ช่วงแรกที่เพิ่งตายครับ
นะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าที่พาไป แล้วก็จะไปแล้วประเภทที่สองเนี่ยก็คือ บุญบาปไม่มากพอ สมมติหลวงพี่มาร์คทำบุญเป็นประจำทอดกฐินทุกปี นั่งสมาธิเป็นประจำรักษาศีลอย่างดีแล้วก็มีการซ้อมตลอดเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกนะ
อืม ครับ
พอถึงวันละโลกปุ๊บนึกออกหมดเลย ไปเลย
รอดแล้ว
วิญญาณจะไป แล้วแต่เลยจะไปสวรรค์เลยว่าง่ายๆหรือจะไปเกิดภพภูมิที่ดี
ครับ
แต่ถ้าบางคนก็ กินเหล้าทุกวัน เล่นการพนันทุกวัน หรือว่าฆ่าสัตว์เป็นประจำแล้วก็ คือผิดศีลเป็นประจำ
ครับ
อันนี้ใจจะหมองมาก สิ่งที่เขาทำไว้เนี่ย จะดึงดูดเข้าไป
อืม
ไปยังที่ไม่ดี
ครับ
ก็คือ จะไม่เหมือนประเภทที่หนึ่งนะ
ครับ
ประเภทที่หนึ่งนี่ยังไม่รู้จะไปไหนเนี่ยก็ยังอยู่ก่อนแต่ถ้าบุญบาปแรงพอเนี่ยไปเลย
ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปหาพญายมราช
อืม
แต่ประเภทที่สองที่ว่าสัมภเวสีเนี่ย คือ บุญบาปไม่แรงพอก็จะ เร่ร่อน อยู่บนพื้นมนุษย์เป็นเป็น
ก็เป็นกายละเอียดนี่แหละ
เป็นภพซ้อนภพอยู่
ก็จะอยู่ยังไงนะ
สัมภเวสีมีชื่อเขาเรียกว่าผีเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เอาแล้วก็อยู่ยังไง อ่ะลักษณะนี้จะเป็นพวกผอมๆนะ บางทีหมาเห็นก็หอนนะเร่ร่อนไปเรื่อยไม่มีที่อยู่ แล้วเอาอะไรกิน
นั่นดิครับ
อ่าพวกของเส้นไหว้
อ๋อของที่เราเซ่นไหว้
ไอ้พวกที่ชอบไปไหว้ตามสี่แยกก็จะมีผีเร่ร่อนมา
อืม
เอาโอชะตรงนี้ไป
อืม
หรือไปไหว้หัวหมูเป็ดไก่ผีเร่ร่อนจะได้ อาหารตรงนี้ ผีสางนางไม้บางคนนะชอบไป ชอบไปแก้บนชอบไป
อืม
บนบานเอา
แล้วพวกเจ้าแม่นางตะเคียน
อะไรพวกเนี้ย
ในตานีอะไรใช่ไหมครับอืม
เอาอันนี้เอาไปเอาไปเสร็จก็ผีเร่ร่อนก็จะมาเอาอาหารตรงนี้ หรือไม่ก็เป็นพวกอาหารเหลือเดน
อืม
ที่มนุษย์ทิ้งไว้เราก็อย่าไปเป็นอย่างนี้เลยนะ
ครับ
นะเอาบุญเต็มที่ดีกว่าเสร็จแล้วก็จะได้ไปสู่
ภพภูมิที่ดีติดโลกสวรรค์
ที่ดีๆ แล้วไม่ต้องไปหาพญายมราชเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วไปเลย
ลัดขั้นตอนตรงนี้ดีกว่า
รักขั้นตอนไปเลยพวกเราต้อง ต้องไปเลย
ครับ
ไม่ไม่ได้ไปนู่นนะไปข้างบนนะไปข้างบนนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นผีประเภทที่สอง
ครับไปสุคติโลกสวรรค์
ประเภทที่หนึ่งก็คือ พวกที่ยังไม่ได้ไปไหน
เพิ่งอ่าเพิ่งตายใหม่
ส่วนส่วนส่วนประเภทที่สองเนี่ยเป็นกายละเอียดที่เรียกว่า ผีเร่ร่อนหรือว่าสัมภเวสีนั่นเองนะฮะ
ๆอ่าแล้วประเภทที่สามแล้วครับ
อ่ะ ประเภทที่สามอันนี้รายละเอียดเยอะมากนะฮะ จริงๆแล้วเป็นเทวดาชั้นล่าง เรียกว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นภูมิเทวา
อืม
อยู่ข้างล่างๆระดับพื้นมนุษย์ ไม่ใช่อากาศเทวาอันนี้อยู่บนอากาศ
ครับ
ภูมิเทวาตรงนี้นะ อาศัยอยู่ที่ไหน
ตามบ้าน
อืมบางคน
อ๋อ
ก็จะมักจะเห็น เห็นผีตามบ้านนั่นเอง
ครับ
เห็นญาติตัวเองก็มีนะฮะเห็นญาติที่ตายไปแล้วอะปู่ย่าตายายบางครั้งก็มาปรากฏให้เห็น
อืม
อยู่ที่บ้าน
ที่เราคุ้นๆว่าผีบ้านผีเรือนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยฮะ เรียกว่าผีบ้านผีเรือนแต่อันเนี้ย
อืม
ไม่ไม่เหมือนสองประเภทเมื่อกี้
อ๋อ
อันนี้เป็นภูมิเทวา
เป็น
มีบุญพอสมควรแต่ไม่มากพอ
มีบุญระดับหนึ่งก็คือมี มีที่อยู่หลักแหล่งและไม่เร่ร่อนไม่อะไรละ
มี อยู่ตามบ้านครับอยู่บ้านใครอ่ะ ก็บ้านตัวเอง
บ้านตัวเองบ้านญาติคนสนิท
หรือบ้านญาติ ไปอยู่ตามนั้น แล้วบางทีอยู่ห้องเดียวกันเลย ถ้าบุญอาจจะมากแต่ไม่มากพอ ก็ไม่มีห้องของตัวเองก็อยู่ตามนั้นแหละ แต่ถ้ามีบุญมากพออาจจะ
อืม
มีการต่อขยายบ้านนั้นเป็นห้องของตัวเองอีกห้องหนึ่ง นะก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าผีบ้านผีเรือน ตรงตามคำเลยอยู่ตามบ้าน
อืม ก็เป็นภพซ้อนกันนี่แหละ
ซ้อนกัน
เขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเรา
อ่า เราอยู่ส่วนเราเขาอยู่ส่วนเขา
อืม
บางครั้งบางคราวอาจจะได้ยินเสียง เสียงก๊อกแก๊กเสียงอะไรบ้างนะฮะนะซึ่งซึ่งเอ่อก็แล้วแต่ประสบการณ์ของใครของท่านแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นญาติ
อืม เป็นญาติ
เป็นญาติเพราะว่าเพราะว่าคนอื่นเข้าบ้านไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยจะถามว่าแล้ว เขาบังเกิดขึ้นอย่างไรนะอันนี้เป็น ที่ว่าจะว่าเป็นเทวดาก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเป็นเทวดาที่ชั้นสูงขึ้นไปเนี่ย การการเกิดแบบนี้เขาเรียกว่าเกิดแบบโอปปาติกะ
หรือยังไงครับ
คือคือไม่เหมือนมาเหมือนมนุษย์นะต้องเกิดในครรภ์เก้าเดือนกว่าจะคลอดกว่าจะโต
อืม
อันนี้คือเกิดปุ๊บ โตเลย
โตเลย
โตแบบกายละเอียดทีนี้อย่างถ้าเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงเนี่ยโอปปาติกะเกิดปุ๊บ จะเป็นหนุ่มเป็นสาว สมมุติว่าคนที่ตายอายุสักเก้าสิบ ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
บนสวรรค์ ครับ
ไปเกิดตรงนั้นปุ๊บกลายเป็นหนุ่มหนุ่มอายุยี่สิบ
อื
อืมนะ
ม ครับ
ไม่แก่เทวดาจะเป็นอย่างนี้แต่อันนี้ไม่ใช่
อืม ก็คือจะเป็น
อันนี้คือผีบ้านผีเรือน
เป็นแบบไหน
ตายวัยไหนเกิดแบบนั้น
ถ้าตายตอนเก้าสิบก็จะเป็น
เป็นคนแก่ๆ
แก่ๆอืม
ไม่ใช่เป็นผีแก่ๆ <laughs> เป็นผีแก่ๆแบบนั้น อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะนะซึ่งซึ่ง หน้าตาอายุอะไรก็จะคล้ายๆกับตอน
เป็นคนอะนะเป็นคน
เผลอๆเสื้อผ้าด้วยนะ
เหมือน
จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
จะจะเหมือนกับไม่มีเครื่องประดับเหมือนเทวดาชั้นสูงของเขาอ่ะพวกนั้นก็จะมี
อืม
ชุดแต่งของเขานะ
ครับ
แต่อันนี้ไม่มีอันนี้บุญน้อยแต่ก็ก็ยังมากกว่ากว่าสองประเภทที่แล้วอันนี้บุญมากกว่าก็มาเป็น
อืม
ภูมิเทวา ทีนี้ มีเขตการปกครอง มีเทวดาที่เป็นภูมิเทวาที่มีศักดิ์
ศักดิ์สูงก็ดูแล
เขาเรียกว่า บุญมากกว่าเขาจะดูเขาจะดูพวกนี้
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ ใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
คือข้ามเขตไม่ได้
อืม
ก็มีคำถามว่า ถ้าเกิด คนที่ตายเนี่ย สมมติเป็นปู่แล้วกัน
อ่าครับ
เป็นปู่ตายไป แล้วก็ มาเป็นผีบ้านผีเรือน
อืม
ก็มาอยู่กับหลานก็คืออยู่ในบ้านหลานนั่นเอง
อืม
อยู่บ้านหลังนี้แหละพอตายไปก็อยู่เหมือนเดิม ก็ชีวิตก็วนเวียนอย่างเงี้ยจนกว่าบุญจะมากพอก็ไปเกิด
อืมครับ
แต่ถ้าบุญไม่มากพอก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆปรากฏว่าวันดีคืนดีหลานขายบ้าน ไปซื้อบ้านใหม่ ถามว่าปู่ตามไปได้ไหม ปู่เป็นพระผีบ้านผีเรือนจะตามหลานไปได้ไหม
แต่ก็
ลองลองเดาลองเดา
อืม
เขาอยากไปอะแต่ว่าไปได้ไหมนั่นเอง
อืม
เอาไปได้ไหม
ไม่ได้แต่ก็ต้องมีการเหมือนอะไร
เอามีข้อแม้มีข้อแม้ว่า
เซ็นอนุญาตอะไรเงี้ย
จะไปเนี่ย ภูมิเทวาที่เป็นผู้ปกครองแต่ละเขตเนี่ย ต้องมีการอนุมัติกัน
อนุมัติ
เหมือนขอขออนุญาตข้ามเขตข้ามเขต
อนุญาตข้ามเขต อืม
นะเออมันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะ
ถ้าแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับแบบต้องมีพาสปอร์ตมีอะไรไหม
ก็ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีนะ
อ่าจริงๆแล้วไปได้ไหมไปได้
ไปได้
ไปได้ถ้าเขตนู้นอ่าเขตนู้นนะ
เขตอนุญาตอืม
คำถามถัดไปก็คือว่าแล้ว ผีบ้านผีเรือนที่เป็นฝรั่งมีไหม จีนแผ่นดินใหญ่ได้มีไหมหรือว่าเป็นคน
ถ้า ถ้าตรงนี้มันเป็นเป็นถ้าเป็นกฎสากลก็น่าจะเหมือนกันนะครับ
แอฟริกาใต้มีไหม มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
เฉลยก็คือว่ามีทุกที่ในโลกนี้แล้วถ้า
มีทุกที่
ฝรั่งคนหนึ่งแล้วกันตายไปแล้วมาเข้าข้อนี้พอดีคือเป็นผีบ้านผีเรือน ซึ่งมี ถามว่าเขานับถือศาสนาอะไร สมมติเขานับถือศาสนาของเขาคือศาสนาคริสต์
อ่า ครับ
เมื่อตายไปแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนศาสนามานับถือพุทธไหม
อืมผมว่าเขาน่าจะเป็นคิดอยู่นะ
เอาเป็นคริสต์ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
ก็คือเขา เขานับถือยังไงอ่ะ ก็เหมือนเดิมหรือถ้าเขาเป็นพวกที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย
ก็
ก็เป็นแบบนั้น
เหมือนเดิม
แปลกไหม แปลกจริงๆแล้วถ้าใครเคยลองไปดูไปศึกษาดูนะจริงๆแล้วฝรั่งก็เจอผีกันเยอะ
อ๋อ
ก็คือผีบ้านผีเรือนนี่แหละหรือไม่ก็พวกผีเร่ร่อนตามสุสานบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็มีคนเจอที่เขาเล่าๆกันมานะ เพราะฉะนั้น ระบบเนี้ย เหมือนกันทุกที่ ไม่ใช่ว่าผีจะมีเฉพาะประเทศไทยหรือว่าเฉพาะ
หรือว่า ผีชาวพุทธ
เฉพาะชาวพุทธ
ชาวพุทธ
อันนี้มีทุกชาติทุกศาสนาภาษามีหมดเลย แต่ก็พูดเป็นภาษาอังกฤษกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเอออันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้เราไปศึกษากันอีกทีนะทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ผีบ้านผีเรือน
ครับ
หรือว่าสัมภเวสีอะไรก็ได้เนี่ย ที่ว่าอยู่ในอเมริกาก็ดีอยู่ในยุโรปเยอรมันอังกฤษ จะผมยาวผมสั้นอะไรเนี่ยนะ ถามว่าสิ่งที่เขาต้องการ เหมือนกันก็คือ
คือบุญ
บุญแน่นอนแต่ทีนี้ เขาจะเข้าใจเรื่องบุญหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม
เพราะว่าเราชาวพุทธเราเกิดมาพร้อมกับ คำว่าบุญบาปเราศึกษากันมาเยอะนะก็จะมีการอุทิศบุญซึ่งเราก็จะ
อยู่
เขาเรียกว่าคุ้นๆกับกับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นเวลาใครอุทิศบุญมานะสัมภเวสีหรือว่าหรือว่ากายละเอียดพวกนั้นเขาก็จะรับรู้ได้เขาก็จะอนุโมทนา
ครับ
โมทนาเสร็จเขาก็จะได้บุญมากขึ้นมากขึ้นแล้ววันหนึ่งเขาก็จะไปเกิดนั่นเองนะก็คือว่าผี ทั้งสามประเภทนี้เนี่ยนะไม่ไม่ใช่ว่าอยู่กันเป็น ตลอดไปนะแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่ระบบเดิมก็คือ
อืม
ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง จนกว่าจะมีบุญพอ ญาติเราไปไหนแล้ว
ครับ
นะแล้วก็อุทิศบุญให้เขาไปนะฮะเพราะญาติรอเราอยู่แน่ๆ
อืม
นะเพราะเขาอย่างที่บอกนะบุญเป็นที่พึ่งของเขา
ครับ
นะเราได้บุญแล้วนะก็อุทิศไป เป็นอย่างนั้นทีนี้ นอกจาก เรื่องผีแล้วเนี่ย คนโบราณก็ชอบพูด พูดว่า พูดผีปีศาจ หลวงพี่มาว่าเหมือนกันไหม
พูดผีปีศาจ
พูดผีปีศาจเหมือนกันไหมฮะ
ผมว่ามันน่าจะมีความแตกต่างกันนะ
พูด ผี ปีศาจ ผมพูดไปแล้วเรื่องเรื่องผี
เรื่องผีครับ
นะเอาแบ่งเป็นสามประเภทหลักๆนะพูดคืออะไร พูดก็คือกายละเอียดเหมือนกัน
อดีตมนุษย์เหมือนกัน
นะฮะ อดีตมนุษย์เหมือนกันแต่เป็นประเภทชอบ เรียนวิชา สายมูว่างั้นนะพวกสายมนต์ดำหรือว่าเรียนไสยศาสตร์เนี่ย ก็ผูกพันเรื่องพวกนี้
อืม
เมื่อตายไปก็ไปเป็นพูด
ไปเป็นพูด
บางทีก็ผูกพันกับสถานที่ ไปเฝ้าที่นั่นที่นี่ขุมทรัพย์อะไรก็ว่าไปเป็นพูดเฝ้าขุมทรัพย์
อ๋อ
พูดเฝ้าป่า
อืม
เฝ้าสถานที่อะไรก็ว่าไป
คือผูกพันกันตรงนั้นแหละ
ทีนี้ พูดเนี่ยจะคล้ายๆผีเมื่อกี้แต่แตกต่างกันก็คือมีฤทธิ์
มีฤทธิ์ด้วยอืม
มากกว่า แปลงกายได้
แปลงกายได้
อืมเป็นหมาดำก็ได้นะฮะเฝ้าที่
อ๋อเพื่อเฝ้าสมบัติเฝ้าที่ตรงนั้น
เฝ้าสมบัติเฝ้าสมบัตินะฮะก็ก็ผีแปลงกายไม่ได้นะ
ผีไม่ได้
ผีไม่ได้นะฮะผีไม่ได้นะประเภทมาบีบคงบีบคออะไรนี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะฮะมีแต่ในหนังนะจริงๆมนุษย์เราเนี่ยบุญเยอะอยู่แล้วผีมาปรากฏตัวให้เห็นเมื่อไหร่แสดงว่าผีอยากได้บุญ
มีแต่ในหนังนะครับ อยากได้บุญครับ
เพราะฉะนั้นให้นึกเลยว่าเขามาสื่อสารกับเราเพราะว่าเขาอยากได้บุญเพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญนะ เราเป็นคนที่มีบุญผีก็เลยมาปรากฏตัวให้เรานะฮะ นะ อาจจะรวมทั้งพูดด้วยก็ได้นะนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ไปทางไสยเวทไสยศาสตร์พวกนั้น พอตายไปก็ก็เลยไปเกิดเป็นประเภทแบบนี้ หลวงพี่มารู้จักกระสือไหมครับ กระหังกระสือเนี่ยครับ
ที่เขามีหัวกระไส้ลอยไปเนี่ยมันใช่อย่างนั้นไหมครับ
อืม มีปีกทำด้วยกระด้งอะไรเนี่ยบินได้อะไรเนี่ยนะ กระหังกระสือแต่ว่าเป็นภูตชนิดหนึ่งครับ กระสือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภูตชนิดหนึ่ง วิบากกรรมก็คือตอนเป็นมนุษย์เนี่ย ประกอบอาชีพในทางที่ชอบ ชอบไปหลอกลวงเขา เอาของปลอมไปขายเขามั่งหรืออะไรแบบนี้นะเอาของโบราณที่ไม่ใช่โบราณเนี่ยไปขายเขาหลอกเขาเนี่ย
อืม
ตายไปเป็นเปรต
อืมอ๋อหมดกรรมจากเปรตแล้วถึงจะ
หมดกรรมจากเปรตจึงมาเป็นอันนี้ก็มีเศษกรรมอยู่ก็มาเกิดเป็น เป็นกระสือชอบกินของเหลือเดนพวกอะไรแบบเนี้ยเพราะไปหลอกเขาไว้เยอะ ประเด็นก็คือ กระสือกับกระหังไม่ได้เป็นอย่างที่ในหนัง ไม่ได้มีหัวกับไส้ <laughs> ก็ยังเป็นกายละเอียดอย่างนี้แหละหรือว่าไม่มีปีกเป็นกระด้งนะ อันนั้นก็เป็นจินตนาการของคน
อืม
แล้วก็ไปสร้างเป็นหนังก็เลยเป็นภาพจำอย่างนั้นไป
ครับ
ส่วนใหญ่ผีกระสือจะเป็น เหมือนเป็นผู้หญิงแต่จริงๆแล้ว ผีกระสือหรือว่าผีกระหังที่ว่าเป็นภูตแบบหนึ่งเนี่ย มีทั้งหญิงและชายแหละแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายก็เรียกผีกระหัง แต่ผู้หญิงก็เรียกผีกระสือลอยไปแล้วก็มีไอ้แวบๆทีนี้เด็กๆดูก็จำไปไส้ไปติดรั้วมั่งอะไรมั่งนะ
อืม
<laughs> ก็อันนี้ก็เคยดูก็เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่จริงไม่ใช่ อีกประเภทหนึ่งก็คือผีปอบ
ยังถือว่าจะเป็นภูตอยู่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นผีสายยักษ์อยู่ในการปกครองของท้าวเวสสุวรรณนะ
ไม่ใช่
อันนี้สิงร่างมนุษย์เพื่อจะเอาร่างมนุษย์ไปกินของสดๆคาวๆเพราะตัวเองเป็นกายละเอียดทำไม่ได้
อ๋อ
ต้องมาสิงร่าง
มาใส่ร่าง
แล้วจะที่สิงใคร สิงคนที่มีวิบากกรรมแบบเดียวกัน
อ๋อทำกรรมมาเหมือนกัน
นะเป็นแบบเดียวกัน
อืม
ใครที่ทำกรรมคล้ายๆกันเนี่ยก็จะดึงดูดพวกนี้เข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีเรื่องพวกนี้นะเราก็หลีกเลี่ยง
ครับ
อย่าไปสายมูสายไสยศาสตร์อะไรมาก มนต์ดำอะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งนะฮะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะดึงดูดพวกนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นผีปอบก็คืออันนี้สายยักษ์ สิงร่างคนเพื่อไปกินของสดเพราะตัวเองเป็นกายละเอียดทำไม่ได้ต้องเอากายหยาบของมนุษย์ ของคนที่เคยทำวิบากกรรมประมาณนี้มานะ
ครับ
เพราะฉะนั้น อย่าไปทำเรื่องเช่นนั้นอาสุดท้ายปีศาจครับหนึ่ง
เป็นแบบไหนครับพระอาจารย์
เป็นกายละเอียดเหมือนกัน ที่ว่ามาทั้งหมดนี่คือกายละเอียดหมดเลยนะไม่มีกายหยาบเหมือนหลวงพี่มากกับผมเนี่ยนะแต่ว่าปีศาจเนี่ยจะหนักไปทางเรื่องของความน่ากลัว ไปทางสายนั้นเหมือนกัน สายไสยเวทอาจารย์หรือว่าเป็นชอบวิชาอาคมอ่ะ
อืม
ชอบไปเสกอะไรเข้าท้องคนหรืออะไรแบบเนี้ยไปชอบพวกนี้ปุ๊บด้วย วิบากกรรมนั้น
อืม
ก็ทำให้ไปเกิดเป็นประเภทพวกนี้ เป็นภูต ผี
ผี
ปีศาจ
ปีศาจครับ
ซึ่ง ไม่เหมือนกันสิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นกายละเอียดสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างก็คือต้องการบุญ ก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานกตัญญูที่จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ใครที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีก็ขอให้คอมเมนต์
ครับ
มาเล่าสู่กันฟัง
ได้
นะจะได้เป็นการยืนยันว่า เออมีจริงคนที่ไม่เคยเห็นก็จะได้ มาลองศึกษาดู วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพระอาจารย์กับหลวงพี่มาก็ขอ ลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ก็คือวันพระหน้า ก็ขอเจริญพรไว้แต่เพียงเท่านี้